ตอนต้นเราคุยถึงเรื่องของข้าวไทยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยการส่งออกผลผลิตต่อไร่ถ้าเทียบกันกับประเทศอื่นแล้วเนี่ยเราสู้เขาไม่ค่อยได้วันนี้เรามาคุยปัจจัยนี้เพิ่มเติมนะครับว่าวิกฤตข้าวไทยตอนนี้น่ากลัวขนาดไหนราคาข้าวเนี่ยแพงขึ้นแต่ว่าเกษตรกรและชาวนาจนลงพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศและเศรษฐกิจอาเซียนดร.อัทธ์ พิศาลวานิชอาจารย์อัทธ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับดร.วิทย์ครับคุณเฟิร์นครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ค่ะอาจารย์คะปัญหาข้าวไทยนะคะที่เราเคยโดดเด่นอย่างมากแต่ว่าล่าสุดนะคะโครงสร้างราคาดูเหมือนว่าไม่แน่ใจเรียกว่าบิดเบี้ยวได้หรือเปล่าเพราะว่าคนที่เป็นชาวนาคนปลูกข้าวเนี่ยนะคะขายข้าวเปลือก
ครับ
6,000 7,000 บาทต่อตันนะคะแต่ว่าราคาส่งออกเนี่ยดีดขึ้นมากว่า1เท่า 15,000 บาทแล้วก็กลายเป็นราคาที่แพงที่สุดในโลกเหมือนที่คุณชูเกียรติบอกไว้อาจารย์เล่าให้ฟังถึงโครงสร้างที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมเกษตรแล้วก็ข้าวไทยหน่อยได้ไหมคะ
ครับ เวลา10 นาทีคงไม่สามารถจะพูดเศรษฐกิจข้าวไทยได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าจะพยายามให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจเรื่องข้าวไทยมากที่สุดนะครับผมก็ขอเริ่มความว่าข้าวไทยถึงเวลาจะต้องปฏิวัติแล้วครับดร.วิทย์คุณเฟิร์นครับ
ค่ะ
มันมีประเด็นเยอะแยะมากมาย ที่เราจะต้องแก้ไขอย่างจริงจังและก็ไม่มีใคร ในประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งผู้บริหารประเทศเข้ามาแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจังมันทำให้วันนี้ราคาข้าวในตลาดโลกสูงแต่ราคาข้าวไทยยังลดลง คุณเฟิร์นถามผมว่าแล้วยังเป็นยังไงแบบนั้น
ค่ะ
มันหลายเรื่องหลายราวครับหนึ่งต้นทุนการผลิตที่สูงนะครับ ราคาข้าวสูงขึ้นแต่ต้นทุนในการผลิตที่สูงเหลือเงินในกระเป๋าชาวนาน้อยครับ สองความต้องการกินข้าวไทยในประเทศลดลง ลดลงปั๊บก็เหลือในประเทศเยอะเหลือในประเทศเยอะก็ต้องไปส่งออกเยอะ supply เพิ่มราคาก็ลดลงนะฮะในกรณีของข้าวไทย สามราคาในประเทศไทยแพงครับแพงในโลก นะครับดร.วิทย์คุณเฟิร์นท่านผู้ฟังคงได้ไปมีโอกาสไปชิมภัตตาคารหรูๆในประเทศจีนบ้างไหมก็ไม่รู้นะแต่อยากจะแชร์ว่า
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยร้านอาหารจีนหรูๆเนี่ยก็จะใช้ข้าวหอมมะลิไทย ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ มีก็น้อยมากผมพยายามจะไปกินก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ เรื่องของอันนี้กำลังสื่อถึงเรื่องอะไรครับท่านทั้งสองครับกำลังสื่อถึงเรื่องว่าลด การปรับปรุงรสชาติข้าวหรือความต้องการข้าวของไทยเนี่ยไม่ตอบโจทย์ต่างประเทศ และปีนี้ก็เป็นปีที่ประเทศอินเดียเนี่ยอนุญาตให้ส่งออกข้าวขาวนะครับจากการที่เขาเว้นมาตั้ง2 ปีปีนี้ก็เป็นปี
ค่ะ
ที่จะทำให้ อินเดียเนี่ยส่งข้าวขาวไปสู่ตลาดโลกซึ่งกระทบเราแล้วก็คาดว่าข้าวเราที่ส่งในปีนี้เนี่ยจะลดลงไปประมาณสัก2 ล้านตันอินเดียเพิ่มจากประมาณสัก2 ล้านตันจาก20 ล้านตันเป็น22 ล้านตันเราจากเกือบ10 ล้านตันปีที่แล้วนี่ก็จะประมาณเหลือประมาณสัก7 ผมคาดการณ์ไว้อย่างนั้นนะครับเพราะนั้นก็มีเหตุผลหลากหลายปัจจัยคุณเฟิร์นกินข้าวเพิ่มไหมล่ะผมว่าคุณเฟิร์น
ค่ะ น้อยลงด้วยซ้ำ <chuckles> ค่ะ
อ่า
อย่าว่าแต่คุณเฟิร์นเลยครับผมเนี่ยกินข้าวลดลงนะพยายามกินกับขึ้น
อืมค่ะ
อืม
ดร.วิทย์คงใกล้ๆเคียงกับผมนะครับกินกับเพิ่มกินข้าวเนี่ยมันเป็นเบาหวานใช่ไหมครับ ว่ากันอย่างนั้น เราก็พยายามจะลดการผมก็พยายามจะลดการกินข้าว
ค่ะ
เพราะนั้นต่อคนไทยที่กินข้าวมันลดลงมันก็จะเหลือข้าวเยอะที่เราต้องไปส่งออกปรากฏว่าไปส่งออกนี่ก็สู้เวียดนามไม่ได้ต้นทุนเราก็สูง
อืม
นะครับต้นทุนเราก็สูงผลผลิตเราต้นทุนเราสูงที่สุดในโลกในเรื่องข้าว
อืมอืม
ค่ะ
สองผลผลิตต่อไร่เราก็ต่ำที่สุดในโลกเหมือนกัน
อืม
แชร์ผู้ฟังอย่างนี้แล้วกัน
อืมอืม
ในอะไรนะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมันกี่ร้อยปีแล้วล่ะ
อืมอืม
แต่ทำไมผลผลิตต่อไร่มันอยู่ที่400 400 450กิโลต่อไร่
อืม
มัน เวียดนามเนี่ยไปเป็น1 ตัน
ค่ะ
จนวันนี้ เกษตรกรบางท่านบางคนก็เอาพันธุ์ข้าวจากเวียดนามมาปลูกดีกว่าเพราะผลผลิตต่อไร่มันดีมันก็สรุปว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องปฏิวัติเรื่องข้าวอย่างจริงจัง
อืม
นักการเมืองอย่าพูดเอามันเรื่องข้าว ความเป็นจริงชีวิตชาวนาไม่ได้มันอย่างนั้น ทั้งเป็นหนี้เป็นสิน ท่านทั้งสองไม่รู้อยากจะถามผมหรือเปล่าแต่ผมจะตอบเลยว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงดีล่ะครับอาจารย์
นั่นดิครับอาจารย์เพราะอาจารย์พูดมาสองครั้งว่าปฏิวัติเราได้ยินคำนี้มานานเพิ่มผลผลิตต่อไร่พัฒนาพันธุ์พูดแล้วตั้งแต่ผมรู้จักอาจารย์15
ดีค่ะ อืม
ปีที่แล้วจะทำยังไงให้มันเป็นรูปธรรมครับอาจารย์เพราะตอนนี้พูดมารู้ว่าต้องทำอะไรแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร
ไม่มีเหมือนที่บอกครับรัฐบาลนี้ไปรัฐบาลใหม่มาก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ
อืม
ข้าวนี่ก็เป็นกระจกสะท้อนสำหรับภาคเกษตรไทย สำหรับเป็นตัวแทนของสินค้าเกษตรอื่นๆเหมือนกันเราก็วนอยู่ในอ่างดร.วิทย์ถามว่าจะต้องทำยังไง
อืม
ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมคิดว่า ทำทั้งสองเรื่องก็คือหนึ่งต้องแทรกแซงแล้วครับ
โอเค
ชาวนาเป็นหนี้เป็นสินตอนนี้เราเป็นหนี้ครัวเรือนในสูงที่สุดในอาเซียนถูกไหมครับ
ค่ะ
หนึ่งในคนที่เป็นคนเล่นสำคัญสำคัญที่ได้รับผลกระทบก็คือหนี้ชาวนานะครับ
อืม
สูงมากเพราะฉะนั้น ผมเสนอยังไงผมคิดว่าแทรกแซง แต่ไม่ได้ทั้งหมดละครับเพราะว่ามันแทรกแซงทั้งหมดไม่ได้มันใช้เงินมหาศาลมาก
อืม
ค่ะ
แทรกแซงส่วนหนึ่งเราผลิตอยู่30ล้านตันข้าวเปลือกครับดร.วิทย์ครับถ้าเราแทรกแซงซื้อ 10,000 บาทต่อตันข้าวเปลือกเนี่ยใช้เงิน300,000 ล้านนะครับผมว่าประเทศไทยไม่มีเงินขนาดนั้น
อืม
ในสถานการณ์ปัจจุบันเพราะฉะนั้นก็ต้องแทรกแซงบางส่วน สอง ไปช่วยลดต้นทุนเขาได้อย่างไร ต้นทุนเนี่ยมันเป็นไม่ใช่เฉพาะชาวนาไม่ใช่เฉพาะข้าวนะครับเป็นต้นทุนภาคเกษตรไทยเนี่ยสูงมากหลายตัวมากอันนี้แหละนะครับบั่นทอนศักยภาพในการแข่งขันของสินค้าเกษตรไทยและข้าวในต่างประเทศ
อืมค่ะ
อินเดียไม่มีปัญหาเหรอ เวียดนามไม่มีปัญหาเหรือเรื่องข้าว เขามีครับแต่เขาแก้ปัญหาได้ถูกทางอย่างน้อยที่สุดก็อินเดียต้นทุนในการผลิตต่ำกว่าประเทศไทยเวียดนามต้นทุนในการผลิตต่ำกว่าประเทศไทย
ทำไมอะคะอาจารย์อัดหมายถึงว่าทำไม
พัก
นั่นสิ
ต้นทุนเขาถึงถูกกว่าทั้งที่เป็นผลผลิตข้าวเหมือนกันมันเกิดระหว่างการกระบวนการที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ
เออเออ
ค่าแรงครับ ค่าแรงครับสองครับ แชร์ใหญ่ๆของโครงสร้างต้นทุนของสินค้าเกษตรก็จะเป็นปุ๋ย
อืมอืม
ยาฆ่าแมลงค่าแรง อินเดียเวียดนามค่าแรงต่ำอินเดียเวียดนามบริหารจัดการปุ๋ยได้ดีเรานำเข้าปุ๋ย 100% จากต่างประเทศ
ค่ะ
ดร.วิทย์ถามว่าจะแก้ยังไงก็เนี่ยเราจะไปแก้เรื่องการผลิตปุ๋ยเองได้ไหมล่ะ
อืม
อืม
ก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตเราถูกลง รวมทั้งนโยบายอื่นๆถามว่าอินเดียใช้ระบบอะไรในการเรื่องข้าวใช้ระบบ auction ประมูล
อืม
ประมูลนะระบบมันก็ต่างกันแล้วครับ
ค่ะ
ประมูลเป็นไปตามราคาตลาดนะครับอินเดียผลิตข้าวเยอะ เวียดนามซึ่งเขาทำสำเร็จก็คือนโยบาย คิดว่าท่านผู้ฟังและดร.วิทย์และคุณเฟิร์นก็คงได้ยิน3ลด3เพิ่ม
อืม
การเลือกตั้งคราวที่แล้วของบ้านเรา มีบางพรรคการเมืองนำนโยบาย3ลด3เพิ่มของเวียดนามมาใช้นะ ลดอะไรครับลดยาฆ่าแมลงลดการใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
อืมอืม
เพิ่มอะไรครับเพิ่มผลผลิตต่อไร่และก็เพิ่มรายได้ให้กับชาวนา
อืม
นั้นผมไม่สามารถตอบฟันธงได้ชัดเจนว่าจะแก้ปัญหาเรื่องข้าวอย่างไรด้วยคำตอบเดียวไม่ได้ครับ
ค่ะ
อืมอาจารย์ถามนิดนึงเมื่อสักครู่
มันมีหลายเรื่องครับ
อาจารย์พูดถึงค่าแรงนะครับปกติถ้าเราจินตนาการเนาะครอบครัวคนที่เป็นเกษตรกรเขาก็ปลูกเอง ค่าแรงสูงมาจากอะไรผมอยากให้อาจารย์อธิบายเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องโครงสร้างราคาข้าวและเรื่องค่าแรงครับ
ค่าแรงปัจจุบันเนี่ยเจ้าของนา ส่วนใหญ่จะจ้าง
อ๋อไม่ได้ปลูกเองละไม่เหมือนเดิม
ไม่ทำเองไม่ได้ทำเองทำเองก็มีครับแต่ว่าส่วนใหญ่จ้าง
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่หว่านไถ พวกนี้เป็นค่าแรงหมดเลยนะครับที่ปรับสูงขึ้น
อืมอืม
ตามเทรนด์ของ การขึ้นราคาค่าจ้างของประเทศไทย
อ๋อ
อืมอืม
นะครับเห็นไหมครับมันไปอีกแล้วเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
100 ล้านคนประชากรมีแรงงานอยู่50กว่าล้านคนเพราะนั้นค่าจ้างก็ต่ำกว่า
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่งนะสองเวียดนาม ส่วนใหญ่และทำนาเอง เจ้าของทำเองการใส่ใจในการทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี่จะต้องได้ดีกว่าการจ้าง
อืม
อ่าโอเค
ค่ะอาจารย์ค่ะอีกเรื่องหนึ่งเมื่ออาจารย์บอกว่าเราต้องแทรกแซงคือเมื่อสักครู่นี้จริงๆคุณชูเกียรติ โอภาสวงศ์ก็บอกว่าเอ้ยเราไม่ควรจะเข้ามา แทรกแซงเรื่องราคาแล้วอาจารย์บอกว่าทำไมทางแก้ยังเป็นเรื่องของการแทรกแซงราคาอยู่เพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อกลไกให้บิดเบี้ยวคล้ายๆกับในอดีตที่มีนโยบายรัฐบาลเคยทำหรือเปล่าอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะ
อืมอืมอืม
ดีครับแทรกแซงเนี่ยเคลียร์ท่านผู้ฟังทั้งหลายเดี๋ยวไปตีความผมผิดและไปสื่อผิดพลาดแทรกแซงบางส่วนและเป็นการแทรกแซงณวันนี้ในระยะสั้นๆเพื่ออะไรครับด้วยเหตุผลเดียวครับขีดเส้นใต้ไว้เลยครับว่าเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรวันนี้ต้นทุนผลิตต้นทุนการผลิต 7,000 บาทต่อตัน
อืม
กลมๆขายได้ 6,000 อยู่ได้ไหมครับอยู่ไม่ได้หรอกครับ
<coughs> ค่ะ
เห็นไหมครับเพราะนั้นก็แทรกแซง เพื่อช่วยเหลือให้ชาวนามีชีวิตที่เดินดำเนินการไปต่อในระยะสั้นๆและก็ไม่ได้แทรกแซงทั้งหมดบางส่วน นะถ้าเข้าไปฟังเบรกแรกก็บางส่วนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในระยะยาวไม่ควรแทรกแซงแล้วครับ
ค่ะ
อืมอืม
แต่ทำไมยังแทรกแซงอยู่ด้วยเหตุผลของผมในฐานะนักวิชาการไม่น่าจะพูดคำนี้แต่ว่าจำเป็นเพราะช่วยเหลือเกษตรกร นะครับ เราต้องทำอย่างเร่งด่วนเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องอื่นๆที่เราไม่ได้แก้ไขไปเลยเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ต้นทุนเลยผลผลิตต่อไร่เลย R&D ในการใส่เรื่องข้าวเนี่ยนะครับประเทศไทยใส่ไประดับ100 ล้านบาทนะครับเวียดนามใส่ระดับพันล้านนะครับ
อืม
ดร.วิทย์ครับคุณเฟิร์นครับ
อืมแล้วเอางบแทรกแซงไปทำ
จะสู้ได้ไหมครับแบบนี้ครับ
R&D ไม่ดีกว่าเหรอคะอาจารย์ถ้าแบบนั้น
อืม
มันเห็นมันชาวนากำลังไม่มีตังค์ใช้ครับ
อ๋อไม่ทันการ
อ๋อมันนานไป
ใส่ R&D ใส่ R&D กี่ปีจะได้ผลแล้วครับพัฒนาซีดพัฒนาข้าวไว้ตรงกับรสนิยมผู้บริโภคเนี่ยสัก 2-3 ปีใช่ไหมครับคุณเฟิร์นครับ
อืมค่ะ
ชาวนาผมไม่มีข้าวไม่มีตังค์กินข้าวแล้วอ่ะ
อืมเข้าใจค่ะ
เอาเบื้องต้นช่วยเขาก่อน
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับผมขอถามครับ
แต่ว่า ดร.วิทย์ครับมันมีตังค์หรือเปล่าประเทศไทยเนี่ย
อืมอืม อันนี้ต้องไปถามกันใหม่
ใช่ไหมครับดร. เชิญครับ
ครับอาจารย์ผมขอถามอีกหนึ่งจุดก็คือเรื่องของ supply chain ครับเรามี
ค่ะ
ครับ
เกษตรกรแล้วเราก็มีผู้บริโภคแต่ตรงกลางเรามีของผู้งานเรามีพ่อค้าคนกลางด้วยอยากให้อาจารย์อธิบายตัว
ครับ
supply chain จากที่ตัวนาเลยมาสู่โต๊ะกินอาหารของเราว่าเราเป็นยังไงทำไมเนี่ยชาวนายังยากจนแต่ตัวข้าวเองบางครั้งราคาตัวสูงที่ปลายทางครับ
supply chain ของการส่งออกข้าวของไทย ต่างกับเวียดนาม
อืม
เวียดนามเนี่ยเป็นบล็อกเดียวกันทั้งหมด ก็คือวีนาฟู้ด1วีนาฟู้ด2เป็นคนที่ทำตลาด ไปรับออเดอร์มาจากต่างประเทศ วีนาฟู้ด1วีนาฟู้ด2ก็คือผู้ส่งออก มี2เจ้าเท่านั้นเวียดนาม แต่ประเทศไทยมีหลายเจ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
วีนาฟู้ด1วีนาฟู้ด2ไปรับออเดอร์มาส่งลงไปที่โรงสีที่เป็นเครือข่ายของหน่วยวีนาฟู้ด1วีนาฟู้ด2คือรัฐวิสาหกิจ
อ๋อครับ
ตรงมาที่ โรงสีที่เป็นโรงสีของทั้งสองเส้นนี้แหละ โรงสีพวกนี้ก็จะมีเครือข่ายของชาวนาตรงเป็นเพราะนั้นสรุปก็คือว่ามันเป็นแท่งเดียวกันหมด
อืม
แต่ของบ้านเรามี3ปาร์ตี้ หนึ่งชาวนา
ค่ะ
สองโรงสี สามผู้ส่งออกเพราะนั้นบ้านเราคือมีผู้เล่นอยู่3คนเรื่องข้าว แต่บ้านเวียดนามมีผู้เล่นอยู่1คน
อืม
เป็นบล็อกเดียวกัน
ค่ะ
แล้วทางกายภาพของเขา ที่เขาสามารถจะแข่งขันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุน เรื่องของแรงงานที่มีพร้อมกว่า เรื่องการใส่ R&D มันเลยไปได้ทั้งหมดนะครับ
อืมอืมค่ะ
แชร์เพิ่มเติมก็คือว่าดร.วิทย์ถามเรื่อง supply chain บ้านเราเนี่ย นอกจากตัวข้าวที่ เรา ใส่เงินไป R&D น้อยตัวที่ไปทำ ข้าวแปรรูป ที่เพิ่มขึ้น เพื่อจะตอบโจทย์เป็นข้าวแห่งอนาคตที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย
อืม
อันนี้เราก็ไม่ทำ เห็นไหมครับถ้าเราทำเนี่ยมันก็จะดึง supply ครับดร.วิทย์คุณเฟืองครับออกจากระบบราคาก็จะสูงขึ้น
ครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ขายเป็นข้าวสด
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
เห็นไหมครับ
ค่ะแล้วเราอยากจะสร้างความสามารถในการแข่งขันอาจารย์มองยังไงคือเรายังคงเดินหน้าข้าวเหมือนเดิมแต่ปรับรูปแบบหรือเราเปลี่ยน พื้นที่ปลูกข้าวพื้นที่นาเป็นการปลูกพืชผลประเภทอื่นที่มี value มากกว่าอย่างเช่นผลไม้ที่น่าจะมีผลผลิตต่อไร่มากขึ้นอาจารย์มองว่ามันเป็นมิติไหนได้บ้างคะ
วันนี้ส่งออกข้าวไทยต่ำกว่าแสนล้านเมื่อก่อนเกินแสนล้าน
อืม
สินค้าเกษตรไทยที่เกินแสนล้านขณะนี้เป็นทุเรียน
ค่ะ
และทุเรียนก็กำลังจะเจออีกปัญหาหนึ่ง คุณเฟิร์นถามผมว่าแล้วจะต้องทำยังไงผมคิดว่า ไม่ได้กวนอะไรทั้งสิ้นผมว่าตอบยากมากครับคำถามนี้แต่จะพยายามตอบว่าหนึ่งคุณแก้ปัญหาเรื่องต้นทุนได้ไหมล่ะ
อืมค่ะ
คุณประเทศไทย คุณเพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้ไหมล่ะ สามคุณใส่ R&D เรื่องของการตอบโจทย์รสนิยมผู้บริโภคที่ต้องการข้าวนิ่มคุณทำได้ไหมล่ะ
อืม
ไอ้ผมพูดตรงๆนะข้าวนิ่มเนี่ยผมพูดมา10 ปีแล้วนะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
10 ปีแล้วก็ปรากฏว่าประเทศไทยยังไม่สามารถผลิตข้าวนิ่มที่ตอบโจทย์รสนิยมผู้บริโภคได้
อ๋อ
คุณเฟิร์น3ประเด็นเนี่ย คุณเฟิร์นลองจินตนาการดูว่า
ค่ะ
เราสามารถทำได้ภายใน เดือนหน้าไหม
ไม่น่าเร็วค่ะ
มันเป็นโครงสร้างเป็นปัญหา
อืม
ใหญ่ แล้ววันนี้จีนทำไมข้าวไทยหดหายไปในตลาดจีนเยอะมากอย่างเช่นข้าวหอมมะลิเนี่ยก็ไม่ได้หอมมากนะครับ
อืมอืม
เป็นข้าวของผกามะลิผกาลำดวนในกัมพูชาเนี่ยหอมกว่า
อืมค่ะ
ทำไม
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเราเร่งการผลิตเราเลยไม่ใส่ใจเรื่องของดิน
อืมอืมอืม
เรื่องของน้ำเรื่องของอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกอันนึงก็เรื่องน้ำเหมือนกัน
ครับ
อืม
อืม
ค่ะอาจารย์
ก็เป็นเพราะฉะนั้นมันมีหลากหลายปัจจัยมากเลยครับคุณเฟิร์นครับที่เรื่องข้าวไม่สามารถจะตอบได้ทำเรื่องนี้จึงสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และวันนี้ประเทศไทยก็โชคร้ายว่าไม่มีใครไม่มีอัศวินขี่ม้าขาวที่มาช่วยเรื่องข้าวอย่างจริงจังเพื่อแก้ปัญหาเรื่องข้าวที่เป็นปัญหาเดิมๆแต่เป็นการพูดเพื่อจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นดร.วิทย์คุณเฟิร์นปัญหาเลยยังอยู่ต่อไปพูดกับประเทศไทยครับ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับถอนหายใจนิดหนึ่งนะครับยังไงขอบคุณมากอาจารย์มาคุยกับเราตอนเช้าขอบคุณมากอาจารย์อัด
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณ
อาจารย์
ครับ
ครับดรวิทย์คุณเฟิร์นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดร.อภิสารวณิชนะคะนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศแล้วก็อาเซียนอาจารย์บอกว่ามันต้องปฏิวัติแล้วแหละอุตสาหกรรมข้าวนะคะทำได้ไหมล่ะ1ก็คือต้องแทรกแซงระยะสั้นเพื่อช่วยเกษตรกรที่ตอนนี้ต้นทุนสูงกว่ารายรับก็เลยเป็นหนี้นะคะแล้วก็กลายเป็นปัญหาลากยาวของเศรษฐกิจไทย2ก็คือลดต้นทุนได้ไหมปุ๋ยเนี่ยนำเข้า 100% ทำเองได้หรือเปล่าเพื่อจะลดต้นทุนนั้นค่าแรงของเราก็ค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าเราจ้างคนทำนานะคะแล้วก็มีเรื่องของยาฆ่าแมลงอีกนะคะแล้วก็สุดท้ายพัฒนาพันธุ์อาจจะใช้เวลาแล้วก็ใช้เงินนะคะท้ายที่สุดอาจารย์ก็บอกว่ามันอยู่ที่ว่าเรามีเงินแค่ไหนใส่ใจแค่ไหนเอาจริงแค่ไหนแล้วก็จะแก้ปัญหาระยะสั้นกลางยาวได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าไม่ทำปัญหายังอยู่แน่นอนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ